ไก่แค่คนเคยเอากันแล้วก็เลิกกันไปเนี่ย น้องหมอไหวปะวะเอาจริง
เฮ้ย มันทำขนาดนี้เลยเหรอไม่ใช่แล้วเนี่ย
ชีวิตแพรไม่เหลืออะไรแล้ว
พี่จะแจ้งตำรวจ
ไม่มีประโยชน์หรอก
ทำไมอ่ะ มันทำขนาดนี้อ่ะ พี่จะเอามันเข้าคุก
หมอครับ นี่ น้องหมอนี่มันยังไงวะเนี่ย ผมพูดดีๆกันแล้วไล่กันแล้ว นี่กระทืบจนแทบกระอักเลือดเนี่ยก็ทำมาแล้ว มันจะอะไรกันนักหนาหมอผมไม่เข้าใจว่ะ ไก่แค่คนเคยเอากันแล้วก็เลิกกันไปเนี่ย น้องหมอไหวปะวะเอาจริง
มึงส่งต่อแพ้ให้เพื่อนมึง มึงทำไมไม่พูดแล้วไอ้สัตว์
หมอ เรื่องมันแค่นั้นเองจะอะไรกันนักหนาฮะ ผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ อย่าเพิ่งโมโหผมเอางี้ เข้าเรื่อง รับเงินนี่ไปซะหมอ ทำไมอ่ะหมอ พ่อผมบอกว่า เงินอันเนี้ย หมอสามารถสร้างคลินิกใหม่ได้ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยนะ ก็แพรเคยบอกผมเอง ว่าแพรเนี่ยอยากเรียนจบ จะได้ไปช่วยหมอทำงานจะได้เปิดคลินิกใหม่ใหญ่กว่าเดิม นี่ไงเงินหมอรับไปดิ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น